หูย สวยนะครับสั้นๆเลยไม่ต้องอะไรมากสวยครับสวยแบบสวยหรูเลยอะ่ะเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเจอกับโลโก้ของทีม Formula วันจาก Aston Martin เขานี่เป็นไงเป็นไงหมายถึงว่ามันจะไม่ได้เปิดอ้าจนสุดนะ เนี่ยมันจะมันจะมีความแบบประตูของ Aston Martin น่ะแบบจึ๊กขึ้นมานิดนึงอ่ะแล้วองศาคือเป๊ะมากนะครับนี่ครับมีของเล่นมีของเล่น ดึงออกมาครับนี่ คือผมสามารถทำคลิปนั่งเล่าประวัติ Aston Martin ให้คุณฟังได้อีกหนึ่งคลิปเลยนะเพราะว่าทีม Aston Martin ที่เป็น Formula วันทีมเนี่ยครับมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากนะครับเป็นร้อยปีนะครับ เชื่อว่าเซอร์ไพรส์ใครหลายๆคนแน่นอนนะครับกับ realme รุ่นพิเศษสุดที่ได้ไป collab กับสุดยอดทีม Formula วันอย่าง Aston Martin Aramco Formula วัน Team นะครับซึ่งทีมนี้เนี่ยนะครับเป็นทีมในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับมีแชมป์ Formula วันที่พวกผมชอบกันมากๆด้วยอย่างคุณอลอนโซนะครับในปีก่อนหน้านี้และในครั้งนี้ครับไม่ได้มาแค่การ collab แบบง่ายๆนะครับนี่คือครั้งแรกครับที่ realme แบรนด์ระดับโลกได้ไป collab กับทีม Formula วันระดับโลกมีอะไรเจ๋งๆข้างในบ้างเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่ากล่องอันเนี้ยเขาจะให้กับสื่อนะครับที่เขาคัดมาแล้วว่าหน้าตาดีนะครับแล้วออฟฟิศของพวกเราอะครับโชคดีมากได้แบบนี้มาสองเซตเซตหนึ่งอยู่ที่เกมจ๋านะครับอีกเซตหนึ่งอยู่กับผมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องเอาไปใช้งานที่ต่างประเทศด้วยก็คือผมจะไปงานเปิดตัวของเขาที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนอีกครั้งหนึ่งนะว่าเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวดังนั้นราคาทั้งเซตนี้ผมไม่รู้และผมไม่แน่ใจได้ว่าเขาจะมีวางขายจริงๆไหมด้านหน้าของกล่องที่เขาส่งมาให้เราครับจะมีโลโก้ของ Aston Martin Aramco Formula วัน Team อยู่นะครับแล้วก็จะมีคำว่า realme อยู่ตรงนี้ด้วยสวยงามอร่ามเตมากนะครับตรงนี้ครับเราก็จะเจอกับตัวสเปคแบบคร่าวๆก่อนเลยก็คือเรื่องของตัวความจุแล้วก็ตัวสีนะครับในมือผมนี้ครับเป็นสี Aston Martin Green นะครับแล้วก็เป็นรุ่น RAM สิบหก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้ว realme จี ที เจ็ด จะมีแค่รุ่น RAM สิบสอง Storage สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ RAM สิบสอง Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกจะไม่มี RAM สิบหก ถ้าคุณอยากได้ RAM สิบหก ใน realme จี ที เจ็ด จะต้องเป็นรุ่นพิเศษแบบนี้เท่านั้นนะครับแล้วสีของเขาคือสีแบบที่ผมเซตไฟวันนี้เลยครับ Aston Martin Green เป็นสีที่สวยมากแล้วก็ตรงนี้มีตัวสแกนของเขาอยู่นะครับวิธีการเปิดกล่องก็เท่มากครับเขาจะทำเหมือนกับ สลักขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราได้รูดกันแบบรูดรูดอ้าวขาดรูดอีกทีครับ แกะกล่องแบบโบ๊ะบะนะครับโอ้ยวิธีการเปิดกล่องครับดูวิธีการเปิดกล่องนะ นี่เปิดมาก็เจอกับโลโก้ของ Aston Martin Formula วัน Team นะครับแล้วก็ realme จี ที เจ็ด Dream Edition นี่คือชื่อที่ถูกต้องของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับแกะออกมาครับนี่ นี่ โหย เท่ปะเท่ปะสโลแกนของ realme ครับอยู่ด้านบน make it real นะครับ realme เขาเขาทำได้จริงๆนะจากวันที่เขาเป็นแบรนด์น้องใหม่ครับจนถึงวันนี้ได้รับการยอมรับระดับโลกแล้วก็ได้มีโอกาสไป collab กับแบรนด์รถซุปเปอร์คาร์แล้วก็เป็นแบรนด์ Formula วันระดับโลกอย่าง Aston Martin ด้วยนะครับผมเองมีโอกาสนะได้ดูการเติบโตของทั้งสองฝั่งได้ดูการเติบโตของทีม Formula วันของ Aston Martin ได้ดูการเติบโตของแบรนด์ realme แล้ววันนี้เขาได้ไปเจอกันก็ถือเป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ Make it real อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างครับนี่ Aramco Formula One Team นะครับ Aston Martin Aramco Formula One Team แล้วก็ตรงนี้เป็น realme ของเขานะครับ นี่ด้านหน้าครับโอ้โหเอาจริงป่ะกล่องเหมือนกล่องนาฬิกาหรูอะ Rolex Patek อะไรแบบนี้ feel แบบนี้เลยครับคือเปิดมาเนี่ยด้านหน้ากล่องเนี่ยจะต้องแบบว้าวไว้ก่อนเลยสีมีความแตกต่างจาก realme ทุกรุ่นที่เราเคยแกะกล่องจะเรียกว่าสีของกล่องเนี่ยแตกต่างจากสมาร์ทโฟนทุกตัวที่ผมเคยแกะมาทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับผมไม่เคยเจอกล่องของสมาร์ทโฟนสีแบบนี้ <laughs> เท่มากนะครับเฮ้ยด้านหลังตรงนี้เขาจะมี part number ด้วยนะเฮ้ยมี part number จริงครับตรงนี้เขาเขียนว่า Aston Martin Aramco Formula One Team แล้วก็มี part number บอกอยู่พร้อมกับตรงนี้เป็น Official Product นี่ detail เล็กๆนะครับที่อยากให้เห็นนะก็คือแปะไปเลยว่าเออเฮ้ยอันนี้มันของแท้นะจ๊ะเฮ้ยเอาเรื่อง แกะออกมา อุ้ย มาว่ะมาว่ะฝั่งนี้ครับเขียนว่า driven from within นะครับแล้วก็ตรงนี้ make it real ก็คือน่าจะแยก part ว่านี่คือสมาร์ทโฟนนี่คือ accessory ที่แบบไป collab กับ Aston Martin มาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องลองแกะดูวิธีการเปิดเนี่ยนะครับเขาจะเปิดเหมือนกับประตูรถของ Aston Martin นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ตามในวงการซุปเปอร์คาร์มาเนี่ยนะครับซุปเปอร์คาร์แต่ละแบรนด์เนี่ยจะมีวิธีการเปิดไม่เหมือนกันบางคนก็เป็น scissor door บางคนก็เป็น gull wing นะครับตัวนี้เป็น swan นะครับก็คือจะเวลาใครที่แบบว่าไปดู Aston Martin เปิดประตูครับเขาจะเปิดแบบเฉียงขึ้นนิดนึงอ่าเท่มาอันนี้ก็เอามาใช้ในกล่องตัวนี้ด้วยนะครับเป็น detail เล็กๆนะเปิดมาครับก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับสังเกตดูนะมันจะเปิดไม่สนิทนะหมายถึงว่ามันจะไม่ได้เปิดอ้าจนสุดนะ เนี่ยมันจะมันจะมีความแบบประตูของ Aston Martin น่ะแบบจึ๊กขึ้นมานิดนึงอ่ะแล้วองศาคือเป๊ะมากนะครับด้านในก็จะเจอกับโลโก้ของ Aston Martin ที่เป็น Formula One Team อยู่แล้วก็น่าจะเป็น Accessory นะในนี้นะครับหยิบยกขึ้นมาครับก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับแล้วก็ realme จี ที เจ็ด Dream Edition Design for Intensity นะครับสวยงามมากสวยงามมากแล้วก็สแกนนงสแกนนิ้วอะไรก็อยู่นี้นะครับดึงครับปื๊ดนี่ สีจะมีความแบบเขียวมรกตนะเป็นสีประจำทีมของ Aston Martin เขาเลยแล้วก็ขลิบด้วยสีทองซึ่งเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับแต่ว่าขอดูของข้างในก่อนดิมีอะไรบ้างอ่าโอ้ยพอพอเรายกมือถือออกหมดอะกล่องมันจะแบนราบดูนะอันนี้ตอนนี้มันมันมีความแบบว่าเป็น swan door อยู่ใช่ไหม ชึบ ฮีเขาคิดมาแล้วนะครับจากโรงงาน <laughs> แต่ของที่เราจะเล่นนะครับจะไม่ได้อยู่ในนี้นะอันนี้ผมบอกก่อนมันจะอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้มันเป็นดีไซน์ของเขานะครับกดปุ๊บพอกดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นปะเป็นลิ้นชักอยู่ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้เอาแผ่นรองออก มันก็เอาลิ้นชักออกไม่ได้ เพราะว่าประตูมันจะกั้นไว้อยู่ เฮ้ย ดีไซน์ครับ ดีไซน์นะครับ มีของเล่น มีของเล่น ดึงออกมาครับ นี่ สไลด์ออกมาครับ ก็จะเจอกับอุปกรณ์ สาม ชิ้นที่อยู่ในเซตนะครับ ซึ่งแต่ละเซตก็จะเป็นสีพิเศษด้วยนะ เพราะว่า realme จี ที เจ็ด ตัวปกติเราแกะกล่องกันไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้อุปกรณ์แบบนี้นะครับ อันดับแรกครับที่เห็นอย่างชัดเจนเลยก็คือตัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่เปลี่ยนเป็นสีดำสวยงามมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ SuperVOOC หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แรงไหม แรงแน่นอนอยู่แล้วครับศูนย์ถึงร้อยอ่ะ ไม่ถึง สี่สิบ นาที แรงพอๆเลยกับ Formula วันของทางฝั่ง Aston Martin เขานะครับ ก็คือเน้นแรงเน้นเร็วอะไรประมาณนั้น แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ แบตเนี่ยให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะ ใช้งานได้ตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าให้มาดีให้มาดี แล้วก็ตรงนี้ด้านในทำสีดำเข้มขรึมไว้หมดเลย คือคุมธีมอะเอาง่ายๆนะครับ อีกชิ้นหนึ่งครับก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ ซึ่งสายชาร์จที่เขาให้มาก็คุมธีมเช่นเดียวกันครับ ตั้งใจทำพิเศษให้เป็นสีดำโดยเฉพาะนะครับ เห็นไหมหัวดำสายดำนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จดำเท่นะครับ อีกชิ้นหนึ่งครับจะเป็นเคสนะครับที่มาจากทางฝั่ง Aston Martin เขาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าลวดลายมันใช่นะครับ ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะ เคสที่เขาทำมาครับจะเป็นเคสแบบ ยางผสมกับพลาสติก ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นแบบว่าคาร์บอนไฟเบอร์แท้นะครับ เพราะมันทำลายคาร์บอนไฟเบอร์มา รวมถึงมีการเว้าตำแหน่งของโลโก้ Aston Martin เพื่อที่ว่าเวลาเราแปะเข้าไปกับตัวเครื่องเลยเนี่ยครับโลโก้ Aston Martin จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้เท่ปะแล้วก็มีการเว้าโค้งเว้าขอบอะไรให้อย่างดีเลยนะครับ ที่สำคัญครับ ตรงนี้เขียนไว้ว่า Formula One Team พอแปะเข้าไปใช่ป่ะคุณก็จะเห็นโลโก้ Aston Martin แล้วก็มีคำว่าเป็น Formula One Team ด้วยนะอ่าด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ Realme นะครับ พร้อมกันนั้นครับจะมี shape ของรถที่เป็น Formula วันติดมาให้ด้วย คือ shape แบบนี้ครับที่อยู่บนฝาหลังอ่ะจะอยู่บนตัวเครื่องด้วยนะเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับผิวแบบสามมิติ อันนี้คือเขาตั้งใจทำมาให้มันเหมือนกับหน้ารถของ Formula วันซึ่งอยู่ข้างหลังผมเนี่ยสังเกตดูนะ ด้านหน้าของ Formula วันน่ะมันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมเพื่อให้มันลู่ลมใช่ป่ะ Realme เขามาทำฝาหลังแล้วก็เอามาใส่ในเคสแบบนี้ด้วย สวยงามมากนะครับสวยงามมากแล้วก็เป็นลวดลายแบบคาร์บอนไฟเบอร์แต่ว่า ไม่ได้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้นะ เป็นลวดลายเฉยๆนะครับก็เป็นสีที่สวยงามมากมีผิวด้านๆจับแล้วไม่หลุดมือง่ายด้วย กลิ่นหอมครับกลิ่นหอม อีกอันนึงครับที่หลายๆคนอาจจะพลาดไปนะครับอยู่ในคู่มือของเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็แค่คู่มืออะพี่สิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยจริงๆที่อยากให้เห็นไม่ใช่คู่มือ แต่มันคือเข็มจิ้มซิม ถ้าลองสังเกตดูนะ เวลามันโดนเหลือบแสงอะ เข็มจิ้มซิมจะมีลวดลายที่เป็นรถ Formula วันอยู่ มันต้องสังเกตนะเว้ยคือทำได้ยังไงทำไปทำไมอันดับแรก แต่ว่ามันสวยงามครับมันสวยงามมันเป็นกิมมิคเล็กๆที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แกะคู่มือมาอ่านอ่ะคุณจะไม่รู้เว้ยแต่ว่าเนี่ยเขาเขากำชับผมมาเลยว่า แกะให้ครบทุกอันนะคะ มันมี detail อยู่แหมซึ่งก็จริงครับ สวยงามมาก แล้วก็เป็นหัวแหลมๆเอาไว้เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยถ้าลองสังเกตมันคือดีไซน์ของรถ Formula วันในทีม Aston Martin เขานะครับ แล้วก็ทำมาให้มันดูแบบสวยงาม แบบว่าลู่ลงลู่ลมใช้งานได้ สวยงามได้สะสมได้อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะ นี่คือของทั้งหมดนะครับที่เราจะได้ไปหลังจากซื้อ realme จี ที เจ็ด Dream Edition นะครับ ทีนี้ตัวเครื่องอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ สวยงามมาก สวยงามมากนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยดูเหมือนจะขนาด sizing อะไรนี่คล้ายกันเลยนะครับกับตัวปกติ แต่ว่าฝาหลังเนี่ยจะมีความนูนขึ้นมานิดนึงนะ แกะปืด ปืด ปืด <laughs> ขออนุญาตลอกตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ หูย สวยนะครับสั้นๆเลยไม่ต้องอะไรมากสวยครับสวยแบบสวยหรูเลยอ่ะอันดับแรกนะถ้าใครที่ติดตามมานานจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบสมาร์ทโฟนสีเขียวอยู่แล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูได้หลายๆคลิปเลยเวลาเจอสมาร์ทโฟนสีเขียวเนี่ยเราจะชอบเป็นพิเศษเพราะว่าหนึ่งสีเขียวมันแบบสีมันมูนิดนึงอ่ะรู้สึกว่าถือแล้วดูรวยถือแล้วจะโชคดีเป็นสีหยกสี emerald หรือว่าสีแบบเนี้ยสีที่เป็นเป็นแบบว่าน้ำทะเลด้วยมรกตด้วยผสมผสมกันนะครับแล้วก็ชื่อสีเนี่ยคือพิเศษมากชื่อว่า Aston Martin Green นะครับเป็นสีเฉพาะของ Aston Martin เขาเลยนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของเขาแล้วก็สวยงามมากใครที่ติดตาม Formula วันอย่างที่เล่าครับจะคุ้นชินกับสีนี้มากๆแล้วก็ด้านในเนี่ยถ้าเจาะลงไปอีกนิดนึงอ่ะตรงบ่าเลนส์กล้องเขาจะมีการ die cut ซี เอ็น ซี มาแล้วก็ทำสีทองใส่เข้าไปทางฝั่ง Realme เนี่ยบอกว่าการที่เราจะทำฝาหลังแบบนี้ออกมาได้เนี่ยครับมันทำยากมากจะต้องลงสีหลายขั้นตอนโดยปกติแล้วสมาร์ทโฟนเนี่ยเราจะลงสีกันแค่ประมาณครั้งสองครั้งในการทำใช่ป่ะอันเนี้ยน่าจะเกินห้าแล้วเวลาโดนแสงเนี่ยมันจะมีความแบบวิบวับวิบวับนิดนึงอะ โชว์ความ proud เลยว่านี่คือ Aston Martin Formula วัน Team อยู่ตรงกลางเลยครับแล้วตรงนี้ครับเวลาเราใส่เคสแต่เคสที่เราเห็นน่ะ เขาจะเว้าตรงนี้หลบมาเลยตรงด้านล่างจะเป็นคำว่า Realme อยู่นะครับฝาข้างหลังเนี่ยถ้าเรามองจากกล้องนั้นเราจะเห็นเลยครับว่ามันจะมีความเป็น ทรี ดี Curve อยู่เขาตั้งใจทำมาให้มันเป็นดีไซน์ของด้านหน้ารถ Formula วัน นะครับซึ่งมันจะช่วยในการแบบรีดอากาศดูมีความแบบ aerodynamic ของเขาอะไรประมาณนั้นแหละซึ่งมันสวยครับมันเท่ไม่ใส่เคสก็หล่อใส่เคสก็หล่อ <laughs> ก็แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนแต่ว่าถ้าเป็นผมนะถ้าแบบไม่ได้มีปัญหาเรื่อง budget หรือว่าซื้อสองเครื่องได้เครื่องนึงเก็บเครื่องนึงใช้อะไรเงี้ยผมจะถอดเคสมันดูรวย <laughs> ด้านบนก็จะเป็นตำแหน่งของแบบพวกเซนเซอร์ ไอ อาร์ อินฟราเรดนู่นนี่นั่นแล้วก็ลำโพงนะครับส่วนด้านข้างครับปุ่ม home จะทำให้มันเป็นสีเดียวกันเลยกับตัวกรอบเลนส์กล้องนะครับก็คือจะมีความเป็นสีแบบเหลืองๆติดแบบใบอะไรอะไรนะใบตองอ่ะเออสีเหลืองใบตองอ่ะมันจะมีความเขียวนิดหน่อยเหลืองนิดนึงอ่ะผสมผสมกันอะไรเงี้ยสวยงามมากนะครับสวยงามมากแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตูดชาร์จนะครับสวยครับน้ำหนักดีถ้าเราเทียบกับตัวปกติเนี่ยหนาขึ้นมานิดนึงนะส่วนตัวผมนะหนาขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตรงนี้เป็นกระจก หรูหราปาร์ตี้แน่นอนเนี่ยเคาะเลยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยสวยงามมากนะครับสวยงามมากเฟรมนะครับเฟรมเป็นสีเขียว Aston Martin ด้วยนี่เห็นไหมทำมารอบตัวเลยครับสวยงามมากสวยงามมากมีความแบบว่าถ้าเป็นสัดส่วนสีนะจะเป็นสีขาวสีเขียวแล้วก็สีใบตองสามสีนะครับผสมกันอยู่ในสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องถือแล้วดูรวยมากเลย <laughs> กดเปิดเครื่องครับตือดึงอ่ะเปิดแล้วนะครับเฮ้ยดูดิตัว Android ยังเป็นสีเขียวเลยครับนี่เขาตั้งใจนะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ทีนี้เปิดขึ้นมาครับอยากจะบอกนิดนึงว่าไม่ได้มีความพิเศษแค่กับลวดลายหรือว่าของแถมเท่านั้นนะครับแต่ว่าสเปคไส้ในเองก็มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาอย่างแรกเลยคือเนี่ยเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเจอกับโลโก้ของทีม Formula วัน จาก Aston Martin เขานะครับซึ่งพิเศษมากเปิดมายังไงก็ใช่นะครับเพราะเป็น ยู ไอ ที่ custom มาพิเศษนะซึ่งไม่ได้มีแค่ตัวหน้าต้อนรับตอนเปิดเท่านั้นนะครับเวลาเราเสียบชาร์จเวลาแบบว่าเราใช้งานอะไรสักอย่างนึงอ่ะมันก็จะมีอยู่ด้วยอย่างเช่นแบบ ยู ไอ ตอนเสียบชาร์จอะไรเงี้ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นของ Aston Martin เขานะครับลายนิ้วมือนะครับตัวนี้ใช้สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้แต่ว่า ก็ไม่ได้เป็น Ultrasonic นะ ยังเป็น Optical ปกติอยู่ น่าเสียดายนิดนึงนะครับมอเตอร์สั่นดีงามพระรามแปดอยู่แล้วนะครับ เราทำคลิปพรีวิวไปแล้วเนาะกับตัว realme GT เจ็ด แล้วก็ จี ที เจ็ด ที วันนั้นผมจำได้ ไปดูได้ในคลิปนั้นคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษหน่อยเรื่องของตัวอุปกรณ์ของแถมนะครับ จอมันบางมากเลย ขอบจอก็บางครับ แล้วก็เป็นจอที่ไม่ได้เป็นจอโค้งด้วยนะ สายเล่นเกมน่าจะชอบกัน ดูดิ จอแบบไม่โค้งเลยอะเนียนกริบนะครับ ขอบบนขอบล่างบางกริบชึบอ่า realme ยู ไอ นี่ เปิดมาครับ ง่ายเลยครับ ยู ไอ พิเศษเฉพาะสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ นี่ เป็นไง เป็นไง Wallpaper เป็นสไตล์ของ Aston Martin ไอคอนเป็นสไตล์ของ Aston Martin แล้วก็คุมธีมเหมือนเดิมเลยคือสีขาว สีดำ สีเขียว สาม สีนี้วนๆกันอยู่นะครับ ให้มันดูแบบดูหรูดูแพงเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีการตัดคลิปด้วยสีใบตองเล็กน้อยนะครับ ให้มันดูแบบว่าพิเศษขึ้นมาอะไรประมาณนั้น แล้วก็จะมีโลโก้หลายๆตัวครับที่แบบว่าสวยเป็นพิเศษนะ เช่นตัวโลโก้ Gemini จะทำเป็นพื้นหลังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ หรือว่าตัวโลโก้ของตัวตั้งค่าป่ะหรือว่ากล้องหรือว่าเบราว์เซอร์เนี่ยจะเป็นตัวยางแล้วก็ลายล้อของ Aston Martin เขานะครับ ปุ่มโทร ปุ่ม Play Store ปุ่ม Gallery นะครับ อย่างปุ่ม Gallery เนี่ยนะครับ ปุ่มรูปอ่ะจะเป็นปุ่มที่เป็นรูป Formula วันข้างหลังผมนี้เลย เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของเขา ซึ่งสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก Game Center อยากให้ดูตรงไอคอน Game Center นิดนึง โลโก้ไอคอน Game Center เป็นรูปพวงมาลัยของรถ Formula วัน เยดเคโคตรเอานะครับ โคตรเอา ตั้งใจทำอยู่นะ คุณทำเป็นเล่นไป อ่ะ ทีนี้พามาดู about phone นิดนึงครับ ก่อนที่จะไปลองเล่นกันนะครับ เพราะจริงๆแล้วความพิเศษของเขาเนี่ยอยู่ตรงที่ของแถมเขาซะมากกว่านะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์นี่ realme GT เจ็ด Dream Edition นะครับ ครอบทับด้วย realme ยู ไอ หกจุดศูนย์ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของ Android สิบห้า นะครับ ตัวนี้ครับ หน้าจอนะครับ เป็นขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค refresh rate หน้าจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ซี พี ยู ให้มาเป็น MediaTek Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ อี นะครับ ความแรง AnTuTu ล้านปลายๆสองล้านต้นๆ มีให้เห็นแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวแรมครับ ให้มาเยอะมากกว่าตัวปกติที่ สิบหก กิก ขยายเพิ่มได้จาก Storage อีก สิบสอง กลายเป็น ยี่สิบแปด กิก เหลือเฟือกันไปเลยนะครับ แล้วก็ Storage นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก ซึ่งตัวปกติเนี่ยนะครับจะเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง ตัวท็อปนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือท็อปตั้งแต่ต้นมาเลยนะครับ Custom RAM เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับในส่วนตัวกล้องครับ ตัวนี้ให้กล้องหน้ามาที่ สามสิบสอง ล้านนะครับ กล้องหลังครับเป็นความละเอียด ห้าสิบ ล้านหลัก ห้าสิบ ล้าน tele แล้วก็ แปด ล้าน ultra wide นะครับ วิดีโอด้านหลังเนี่ยครับถ่ายได้ที่ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ แปด เค สามสิบ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้า โฟร์ เค หกสิบ ได้ เย็ดเค อย่างเอานะครับ อย่างเอานะ แบตเตอรี่นะครับ นี่คือจุดเด่นของเขาเลย ให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และแผ่นระบายความร้อนที่ใหญ่มากๆ เรียกได้ว่าใหญ่สุดในหมู่บรรดาสมาร์ทโฟนเรือธงเลยก็ว่าได้นะครับ แผงข้างหลังที่คุณเห็นอยู่เนี้ยทำมาเพื่อระบายความร้อนโดยเฉพาะนะครับ และจริงแล้วถ้าเราไปเจาะลึกหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะค้นพบได้ว่าจอของเขาเนี่ยเป็นจอที่มีค่าอัตรา refresh rate ที่ สูงมาก Touch Sampling Rate ที่สูงมาก พี ดับเบิลยู เอ็ม สูงมาก แล้วก็มีการอัปเกรดในส่วนของตัวน้ำกระเซ็นนะครับให้มันดีขึ้นอย่างเช่นตัว Splash Touch ซึ่งเมื่อก่อนมันดีมาก ๆ อยู่แล้วครับ ตอนนี้ดียิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ และพอพูดถึงตัวน้ำกระเซ็นบนหน้าจอสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือผมนี้ครับกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเก้า ซึ่งบ้าบอจัดนะครับ อันนี้คือให้มาแบบว่าจัดเต็มสุดแล้วเท่าที่มันจะจัดเต็มได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็คือเรื่องของตัวฟีเจอร์ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ตัวนี้ให้มาครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอ ไอ Planner เอ ไอ Smart Loop หรือว่าจะเป็น เอ ไอ อื่น ๆ ที่มีอยู่ใน realme ยู ไอ หกจุดศูนย์ นะครับ จริงแล้วจะเรียกเป็นมือถือ เอ ไอ ตัวหนึ่งก็ว่าได้นะ ให้มาครบจัดเต็มมาก ๆ นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาให้แล้วกันนะครับว่ามี เอ ไอ ตัวไหนบ้าง แต่ว่าใครชอบใช้งาน เอ ไอ บนสมาร์ทโฟนที่ทำมาเพื่อเล่นเกม แต่ เอ ไอ แบบในชีวิตประจำวันคือให้มาจัดเต็มเนี่ยนะครับ realme จี ที เจ็ด คือให้มาครบมากนะครับ ที่สำคัญครับในวันที่เขาเปิดตัวเนี่ยนะครับเขาได้บอกมาว่าแบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมของเขาอะเวลาเราไปเล่นเกมมาเนี่ยนะครับมันอึดระดับที่ว่าคุณเล่นเกม หรือว่าใช้งานชีวิตประจำวันจนครบวันแล้วนะ แบตเตอรี่ยังอยู่ได้เกิน หนึ่ง วัน แบตเตอรี่ยังอยู่ได้เนี่ยนะครับเกินประมาณแบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะคือเอาง่ายๆว่า สอง วันคุณชิวๆได้ จริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คุณต้องไปดูในช่องเกมจ๋าที่เขาทดสอบให้ แต่ว่าถ้าที่ผมลองใช้งานมานะ จริง แบตแม่งโคตรอึดเลยครับ เจ็ดพัน มิลลิแอมอ่ะให้มาในเรือธงนะเว้ย เราไม่เคยเจอเรือธงที่สเปคแรงแบบนี้ แล้วให้แบต เจ็ดพัน มาก่อน แล้วประเด็นคือแบต เจ็ดพัน ของเขาเนี่ยครับเป็นแบตแบบซิลิคอนคาร์บอนซึ่งมันเบากว่า มันบางกว่า มันจุลงไปในสมาร์ทโฟนที่หน้าตาเหมือนกับมือถือแบต ห้าพัน แบต สี่พันห้าร้อย ได้ ยังไงก็ไม่รู้ แต่มันทำมาได้แล้วนะครับ แล้วใช้งานได้จริง ใช้งานได้ดีมากๆ อีกอย่างคือเรื่องของ fast charge ที่หลายคนเป็นกังวลว่าเอ้ยซิลิคอนคาร์บอนมันต้องชาร์จช้าแน่เลยเทคโนโลยีใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ realme เขาพิสูจมาให้แล้วนะครับว่าใช้งานได้ หรือสุขภาพแบตแบบโอ้โหมันต้องไม่ทนเหมือนกับแบตสมัยก่อนแน่เลย ทนเหมือนกัน มีองค์กรรองรับอย่างตัว ที วี Rotland ที่ไป certify มาว่าแบตอึดจริงนะจ๊ะ แบตทนจริงนะจ๊ะนู่นนี่นั่นให้มาครบมากนะครับก็ถือว่าดีนะสำหรับคนที่ต้องการมือถือเล่นเกม แล้วแบตอึดๆอยู่สเปคแรงๆอยู่ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพามาลองกล้องนิดนึงดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนตัวกล้องเนี่ยเหมือนเดิมนะถ้าใครที่เคยดูพรีวิวหรือว่ารีวิวของ realme จี ที เจ็ด ไปแล้ว จะเห็นเลยว่ามันเหมือนกันเซตตรง setting อะไรมันเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ realme จี ที เจ็ด Pro realme จี ที เจ็ด Pro นั้นดีกว่าในบางอย่าง และก็แพ้กว่า และก็ด้อยกว่าในบางอย่างด้วย เช่น คุณภาพของวิดีโออะ realme จี ที เจ็ด Pro ไม่มี โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ตัว Pro นะเว้ย ตัว Pro นะ ไม่มี โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ อันเนี้ยเขาใส่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ มาให้ อาจจะเพื่อว่าความแรงวะ ไม่รู้แบบว่าแรงแบบ Formula วันอะไรเงี้ย แต่ให้มานะครับ หรือจะเป็นการถ่ายวิดีโอกล้องหน้า โฟร์ เค หกสิบ realme จี ที เจ็ด Pro ซึ่งแพงกว่าได้แค่ Full เอช ดี หกสิบ อะไรแบบนี้ครับ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายถ่ายรูปครับ ผมขออนุญาตเอาอะไรให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึงแออาจจะดูแบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนี่พี่ กรอบลายน้ำพิเศษสำหรับ Formula วันทีม เฉพาะเลยนะ เฉพาะรุ่นนี้เลยนะ และเป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะ มีไหมนี่หน้าตาจะประมาณนี้ realme จี ที เจ็ด Dream Edition Aston Martin Formula วัน Team เย็ดแกนี่มีกรอบมาให้ สาม แบบนะครับ นี่กรอบบนกรอบล่างกรอบด้านข้างแบบว่าถ่ายแนวตั้งแนวนอนเลยครับก็ไปใช้ได้ คือเจ๋งมากครับเจ๋งมากดูดิเฮ้ย คนที่เป็นแฟนคลับ Aston Martin เนี่ยเห็นอย่างนี้ผมว่าน่าจะชอบนะ เราไม่ค่อยเจอแบรนด์รถ Formula วันที่เราชอบได้ไป collab กับแบรนด์มือถือที่เราชอบกันบ่อยๆ อย่างอย่างเอาส่วนตัวผมเลยนะที่เจอก็จะเป็นพวก OnePlus ที่ได้ไป collab กับ McLaren อันนั้นคือผมกรี๊ดกราดมาก หรือว่าจะเป็นทางฝั่ง Redmi ที่ได้ไป collab กับทีมของ Mercedes-Benz และนี่เป็นแบรนด์ที่ สาม และที่ได้ไป collab กับ Formula วันที่ผมชอบก็คือทีม Aston Martin นะครับก็คือแบรนด์ Realme นั่นเองก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ในอนาคตเราอาจจะได้เจอ Realme ที่เป็นซีรีส์ จี ที หรือว่าซีรีส์เรือธงเน้นเล่นเกม ที่ได้ไป collab กับ Aston Martin อีกนะครับก็หวังนะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก่อนจะจากกันไปจริง ๆ แล้วนะครับขออนุญาตให้เพื่อนๆมาดูbox set อันนี้ดีกว่า ผมว่าเขาน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็น heritage ของเขาที่เป็นประวัติศาสตร์ยาวนาน หนึ่งร้อยสิบ ปีของแบรนด์ Aston Martin เขาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามี book มาให้ เห็นไหม นี่คือผมสามารถทำคลิปนั่งเล่าประวัติ Aston Martin ให้คุณฟังได้อีกหนึ่งคลิปเลยนะ เพราะว่าทีม Aston Martin ที่เป็น Formula วันทีมเนี่ยครับมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากนะครับเป็นร้อยปีนะครับเปิดมาดูด้านในนะครับก็จะเจอกับ ซี อี โอ ของ Realme นะครับเขาได้บรรยายว่าเอ้ยโอ้โหเขาดีใจแค่ไหนที่ได้แบบว่าไป collab กับ Aston Martin นะครับมันก็เลยได้ชื่อว่า realme จี ที เจ็ด Dream Edition เข้าใจปะเออมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าภูมิใจสำหรับเขาผมเองก็ภูมิใจนะว่าแบบแบรนด์น้องใหม่ ซึ่งแบบถ้าเราเทียบกับหลายๆแบรนด์ที่อายุเยอะกว่านี้เขาถือเป็นน้องใหม่ แต่เขาได้มีโอกาสแล้วก็ได้พิสูจตัวเองในระดับโลกจนทำให้แบรนด์ระดับโลกยอมมา collab กับเขาด้วยนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะสวยงามมากนะครับนี่เห็นไหมประวัติศาสตร์ของ Aston Martin หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ยาวนานปะแล้วนี่คือรถสมัยก่อนของเขาอะรถแบบน่าจะก่อนสงครามโลกด้วยซ้ำอะคุณ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ นี่ก่อนสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง อีกปะนี่นี่เป็นรถ Formula One ของเขานะครับที่ได้แชมป์นะ Taking the lead twenty-four of Aston Martin ดี บี อาร์ วัน to a first place finish in the twenty-four hour of Le Mans ก็คือชนะนะครับที่ หนึ่ง กับคุณที่พวกเราน่าจะรู้จักกัน Carroll Shelby รู้จักปะต้องรู้จักอยู่แล้วถ้าใครที่เคยดู Ford กับ Ferrari อ่ะ Carroll Shelby คือคนที่เคยชนะเลอมังน่าจะเป็นอเมริกันชนคนแรกที่ชนะ twenty-four Hour of Le Mans ใช่ปะขับ Aston Martin เห็นไหมมันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากนะครับ นี่ we have an unstoppable อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า from dream to the reality จากความฝันสู่ความจริงนะครับ true perfectionist ก็คือแบบว่าเป็นคนที่ต้องเสพติดความ perfect ระดับหนึ่งนะครับที่จะทำงานกับ Aston Martin ได้ better and better and better ดียิ่งขึ้นดีกว่าดีกว่า The best is yet to come เนี่ย design for intensity เนี่ยคือสโลแกนที่เขายึดมั่นมาตลอดเลยนะ แล้วเนี่ยคือภาพที่จับ คือกล้องจับไม่ได้ครับเร็วเกิน <laughs> สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับ Aston Martin Aramco Formula one Team นะครับ slash Realme เขาด้วย สวยงามนะ สวยงาม realme จี ที เจ็ด Dream Edition นี่ คนนี้คือคุณอลอนโซนะครับ คุณอลอนโซเนี่ยเป็นนักขับ Formula วันที่ผมชอบมากในยุคของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็น performance ของ realme จี ที เจ็ด เขานะครับ Dimensity Flagship Chipset นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Ultra Charge Hyper Image นะครับ Camera System แบตเตอรี่ เจ็ดพัน Titan Battery หกร้อย nit Pro eSport Display นะครับ แล้วก็ตัว RAM ROM ครับ ให้มา สิบหก กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ เยอะมาก เยอะมาก Aston Martin โลโก้เวลาโดนน้ำก็สวยนะคุณ นี่ realme จี ที เจ็ด Dream Edition สวยอะ ของทั้งหมดที่อยู่ในเซ็ต realme จี ที เจ็ด Dream Edition นะครับ ขอบคุณทางฝั่ง realme ด้วยนะ ที่ส่งสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษตัวนี้มาให้ก่อนที่มันจะเปิดตัวนะครับ แล้วก็หลายๆคนตอนนี้ก็น่าจะได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ ในโซเชียลมีเดียของทางฝั่ง realme เขาที่เขาโปรโมทว่าแบบเฮ้ย จะมีสิ่งพิเศษเกิดขึ้นนะสำหรับแบรนด์ realme ก็คือเขาโพสต์รูปสีแบบนี้แหละ สี Aston Martin Green นะครับ ถามว่าคนทั่วไปจะเดาออกไหม ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเดาออกนะ เพราะว่า realme เขาเขาเขาเน้นเรื่องของความแรงอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นแฟนคลับ Formula วันน่ะเห็นแค่ผ้าคลุมรถ เห็นแค่สี background ข้างหลังอ่ะ ผมเชื่อทุกคนรู้ คือรู้ได้ด้วยหัดเสดิมและผมเองเนี่ยวันที่ผมเห็นเขาประกาศเนี่ยตอนนั้นผมยังไม่รู้นะว่าเขาไม่ได้ไป collab กับใคร แต่พอเขาโพสต์รูปนั้นไปผมรู้ทันทีเลย โดยที่แบบ realme ต้องบอกผมเลยครับ เพราะว่าเราเป็นแฟนคลับทีมนี้อยู่แล้ว เราเห็นเลยว่าเรารู้เลยว่าโอเค realme ได้ไป collab กับ Aston Martin ว่ะนะครับใครที่เคยเห็นในในโซเชียล realme น่าจะ get feel อยู่นะครับอ่ะขอบคุณ realme อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากดูรีวิวการทดสอบเกมนะครับสามารถไปดูได้ในช่องเกมจ๋านะครับเดี๋ยวเกมจ๋าทำให้สำหรับ realme จี ที เจ็ด Dream Edition นะครับขอบคุณ realme อีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ผมตั้มลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับ